สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูเป็ดอีกแล้ว ได้เวลากินอีกแล้วค่ะ วันนี้มีฝนตก ฝนตกลงมาปรอยๆนะคะ ไม่ไม่หนักมากนะ เหมือนเหมือนฝนวิ่งผ่านอะนะ นี่ อาหารก็จะเป็นกากเบียร์รำแล้วก็ หัวอาหารนิดหนึ่งนะ ลูกเป็ดก็กินถาดเดียวกันนะ ลูกเป็ด ไม่ได้แยกเป็นอาหารเป็ดเล็กเป็ดใหญ่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ไม่เอา ใส่ ถาดเดียวแล้วก็จบเลย สำหรับตัวที่กินเสร็จแล้วเนาะ ลงไปอยู่ข้างล่าง กินน้ำด้านล่างนะ ล้างเนื้อล้างตัวเนาะมันก็จะมีเศษอาหาร ก็จะทำความสะอาดขน ตามซอกต่างๆของปีก ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ นี่ตัวนี้ตัวเมียนี่เป็นคู่ของเขาเนี่ยเห็นไหม เขาก็แยกคู่ออกไป จับคู่แล้วก็แยกออกไปอยู่ ห่างๆจากตัวผู้ตัวอื่นเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ